ขั้นตอนการใช้เครื่องซักพรมระบบบอนเน็ต อุปกรณ์ประกอบด้วย หนึ่ง ป้ายเตือนทำความสะอาด สอง แปรงขนแข็ง สาม ขันผสมน้ำยาเก็บจุดพรม สี่ ผ้าขนหนู ห้า เครื่องขัดรอบต่ำ หก แผ่นน้ำเตย เจ็ด แผ่นบอนเน็ต แปด สายไฟปลั๊กพ่วง เก้า ไม้กวาดไนล่อน สิบ ที่โกยฝุ่นผง สิบเอ็ด พัดลมเป่าพรม สิบสอง น้ำยาซักพรมระบบบอนเน็ต น้ำยาเก็บจุด สิบสาม เครื่องดูดฝุ่น เครื่องดูดน้ำ ขั้นตอนการปฏิบัติประกอบด้วย หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์ทำความสะอาด สอง ตั้งป้ายเตือนทำความสะอาด สาม ใช้ไม้กวาดไนล่อนกวาดเส้นผม เศษขยะชิ้นใหญ่บนพรม รวบรวมใส่ถังขยะ สี่ เก็บจุดดำ ยางมะตอย หมากฝรั่งออกให้หมด โดยใช้น้ำยาเก็บจุดพรม เก็บคราบเฉพาะ ห้า จุดใช้เครื่องดูดฝุ่นพื้นพรม เก็บฝุ่นละอองออกให้มากที่สุด หก นำน้ำยาซักพรมระบบบอนเน็ตผสมน้ำตามอัตราส่วนในถังบีบม็อบ เจ็ด นำแผ่นบอนเน็ตชุบน้ำยาในถังบีบม็อบ แล้วบิดแผ่นบอนเน็ตให้หมาด แปด วางแผ่นบอนเน็ตประกอบกับเครื่องรอบต่ำ เก้า เปิดสวิตช์เดินเครื่องจากด้านในออกมาด้านนอก ปั่นให้ทั่วบริเวณพื้นที่ สิบ นำเครื่องเป่าพรมตั้งบนพื้นพรม เปิดสวิตช์เป่าพื้นพรมให้แห้ง สิบเอ็ด เก็บป้ายเตือนออกและเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย ข้อควรระวังมีดังนี้
หนึ่ง กรณีมีพนักงานใหม่ยังไม่สามารถควบคุมเครื่องได้ ควรให้ผู้ควบคุมงาน ฝึกให้พนักงานใหม่ทำความเข้าใจกับเครื่องก่อน สอง ควรตรวจเช็คสายไฟ สวิตช์เปิดปิด ปลั๊กไฟให้เรียบร้อยก่อนใช้งานและหลังการใช้งาน สาม หากพบอุปกรณ์ชำรุดให้ดำเนินการแจ้งซ่อมทันที